อ๋ออ๋อก่อนชมเขาไม่ให้เขาไม่ชมเขาบอกขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเอ่อเสร็จแล้วหัวเราะน้ำตาไหลมัสคาร่าเลอะไม่สวย ย้ำอีกครั้งนะทุกคนค่ะซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้นะคะ อันนี้ที่คุยกันบนเวทีเนี่ยมันเป็นเบื้องหลังของการทำงาน เดี๋ยวถ้าทุกคนได้ดูตั้งแต่ อี พี แรกไปจนถึง อี พี สุดท้ายทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงพูดไม่ได้ ซีรีส์เรื่องฆาตกรรมจำไม่ได้ออกอากาศพุธพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ออกอากาศวันแรกพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ดูทางทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูทางออนไลน์หรือแอปพลิเคชันนะคะ สามารถดูได้แอปพลิเคชันวันดีที่เดียวเท่านั้นค่ะ เวอร์ชัน uncut ก็มีให้ดูที่วันดีที่เดียวเท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมใจวันนี้ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะคะ ฆาตกรรมจำไม่ได้ underscore press con นะคะ กล้องกลางนะคะ กล้องกลางนะคะ โบกไม้โบกมืออยู่ ยิ้มแบบภาพนิ่งได้เลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะ อีกหนึ่งกล้องนะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เอาภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่ง ยิ้มฮะ นิ่งเคลื่อนอะไรส้ม เรียบร้อยค่ะ อ่ะช็อตนี้ขอบคุณผู้กำกับการแสดงนะคะ ปรบมือให้กับพี่หลุยกับพี่ตุ๋ยค่ะ นักแสดงขออีกช็อตนะคะ ขออีกช็อตนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จนะ เดี๋ยวเราดู sneak preview ด้วยกันนะคะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะ ฆาตกรรมจำไม่ได้ พุธพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ดูเวอร์ชัน uncut แล้วก็ดูออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชันวันดีค่ะ ขอกล้องกลางอีกหนึ่งตัวนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยตรงกลางนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งช็อตถ่ายกับคนดูพวกเรา มันเป็นโอกาสของพวกเราที่ได้ถ่ายรูปกับดารา ทุกคนยืนขึ้นได้เลยค่ะ ยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นตบแป้งนิดนึง ช่วงที่เวลาเขาแบบกำลังย้ายกล้องย้ายแล้วตบแป้งร่องน้ำหมากเนาะร่องน้ำหมาก ถ้าใครอยากได้ shimmer ไม่ต้องไม่ต้องไปแตะตรงจมูกนะ หลักการง่ายๆยิ้มไว้ก่อน ยิ้มกว้างๆไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวดูซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนจะเข้าใจนะคะว่าทำไมถึงสงสารแพรวา ฝากให้ติดตามมันเล่าอะไรได้ไม่เยอะ จริงๆ คนก็มึนผีก็เมา แล้วก็ไม่รู้ว่าใครฆ่าเราด้วย คนฆ่าก็จำไม่ได้ ผีก็คือจำไม่ได้ แฟนคลับโบกไม้โบกมือได้ใช่ไหมคะ ได้นะถ้าแต่ว่าแต่ว่าอย่าโบกบังหน้ากันนะคะ เดี๋ยวตบกันก่อนเนาะ ไปฟงไปไฟเปิดไฟได้ แต่ว่าถ้าเกิดอย่าอย่าเอามาชิดคางมากเกินไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราไดหมึกอยู่นะ เดี๋ยวหน้าเขียวๆนะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มแบบภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวไหมยังอ่ะภาพนิ่งอีกนิดนึง เย้ เดี๋ยวจะเป็นกล้องวิดีโอคิวต่อไปนะ หนึ่ง สองสามเย้ เดี๋ยวรบกวนพูดคำว่าฆาตกรรมจำไม่ได้พร้อมๆกันทีนึงได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ รอช่างภาพนะ พร้อมนะฆาตกรรมจำไม่ได้นะ หนึ่ง สองสามจำไม่ได้ พุธและพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ออกอากาศตอนแรกพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ โหลดแอปพลิเคชันวันดีเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็สมัครพรีเมียมเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ค่ะ ทุกคน เวลาที่เรากำลังจะได้ดูตัวอย่างก่อนใครในโลกล่ากำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะได้ดูเป็นกลุ่มแรกในโลกเลยนะคะ ฝากสนับสนุนนักแสดงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ฝากติดแฮชแท็กของวันนี้ด้วยนะคะ แฮชแท็กฆาตกรรมจำไม่ได้ underscore press con นะคะ แล้ววันที่ซีรีส์ออกอากาศนะคะ อยากจะรู้ว่าทุกคนคิดยังไงติดแฮชแท็กได้นะใน X นะ แฮชแท็กฆาตกรรมจำไม่ได้นะคะ พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมดูซีรีส์ไหม ถ้าขำหัวเราะออกมาดังๆเลยนะ ข้างหน้าถ้าเกิดกลัวว่าหัวเปียกก็คือเอาเสื้อเอาอะไรมาปิดไว้ก่อนได้นะ ถ้าพร้อมเราก็พร้อม